หลังจากที่โค้ชเทเวศ กมลศิลป์ครับพาทีมต่างๆมากมายในดิวิชั่น 2 เลื่อนชั้นขึ้นสู่ยามาฮ่าลีกวันนะครับและล่าสุดในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับชายคนนี้ก็สามารถพาทีมอย่างพิษณุโลกเลื่อนชั้นได้สำเร็จเป็นอีกหนึ่งทีมนะครับในศึก AIS League นะครับไม่มีใครที่ไม่รู้จักชายคนนี้และที่สำคัญตอนนี้นะครับโค้ชเทเวศก็กำลังถูกหลายทีมนะครับจับตามองเป็นอย่างมากวันนี้นะครับเราจะมาดูกันหน่อยครับว่ากิจกรรมยามว่างของโค้ชเทเวศ กมลศิลป์นะครับหลังจากตอนนี้พักการคุมทีมอยู่นั้นจะมีการอัปเดตข่าวสารในวงการฟุตบอลไทยในทางไหนบ้างแล้วก็อย่างไรบ้างนั่นเองครับ
สวัสดีครับผมเทเวศ กมลศิลป์ครับ ก็ง่ายๆครับช่วงนี้ช่วงว่างแต่ผมยังติดตามข่าวสารเรื่องวงการฟุตบอลไทยอยู่ แค่ง่ายๆครับแค่ดูหยิบมือถือมาดู YouTube เรื่องแท็กติกเรื่องอะไรเวลาข่าวสารผลบอลอะไรเงี้ยครับ ก็เปิดปุ๊บใช้เวลาแป๊บเดียวครับ ถือว่ารวดเร็วมากครับทุกวันนี้ เป็นของฟุตบอลไทยครับทั้งไทยลีกD1แล้วก็ดิวิชั่น2แล้วก็ผลบอลต่างๆอะไรเงี้ยครับ ก็มันเหมือนดู ซีดีหรือเกมทั่วไปเหมือนกันครับคือแต่ว่าเราสะดวกสบายตรงที่ เราหยิบมาดูเมื่อไหร่มันก็ถือว่าดูได้ทุกสถานที่อะไรเงี้ยครับดูทางมือถืออะไรเงี้ยฮะดูเกมเรื่อง ฟุตบอลอะไรเงี้ยก็ผลบอลเราก็สามารถที่จะอัปเดตได้ตลอดเวลาและจะ เรามีมือถืออยู่มือเราก็สามารถที่จะรู้ได้ตลอดเวลา
ครับผมแน่นอนว่าหลังจากที่เราได้ติดตามการอัปเดตข่าวสารของโค้ชเทเวศไปแล้วนะครับในการเข้าถึงข้อมูลได้อย่างรวดเร็วนะครับในการใช้สื่อโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับในมือถือนั่นเองนะครับนอกเหนือจากการอัปเดตข่าวสารเรื่องของฟุตบอลแล้วแน่นอนว่าเรื่องอื่นๆหลายๆคนคงอยากจะรู้นะครับว่ากิจกรรมยามว่างของโค้ชเทเวศที่ไม่เกี่ยวกับฟุตบอลจะมีอะไรบ้างที่เขาคนนี้ครับอัปเดตในมือถือแล้วก็ทำให้ชีวิตของเขาเข้าถึงสิ่งต่างๆได้แบบรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ
ก็เรามีมือถืออยู่ในมือแล้วก็เราสามารถที่จะอัปเดตพวก เรื่องการท่องเที่ยวดูหนังจองโรงแรม เช็คเที่ยวบินอะไรเงี้ยได้รวดเร็วสะดวกครับ ก็สามารถที่ จะ ที่ใช้บ่อยคือเช็คเที่ยวบินแล้วก็เรื่อง สถานที่ท่องเที่ยวที่เราสามารถที่จะจองให้ทันเวลาได้ทันใจ
และนี่ก็เป็นกิจกรรมยามว่างของโค้ชเทเวศน์ กมลศิลป์นะครับที่มีหลากหลายทั้งอัปเดตข่าวสารในวงการฟุตบอลไทยนะครับรวมไปถึงการใช้ชีวิตประจำวัน ที่เราสามารถเข้าถึงสิ่งต่างๆ ได้ตามต้องการและก็เร็วยิ่งขึ้นนั่นเองอีกด้วยครับ